ปั่นโค้งโอ้โหเรียบร้อยครับแบบนี้ 100 คะแนนเต็ม วันนี้มาทำกิจกรรมครับ challenge กับรองเท้า ADIDAS PREDATOR 25 นะครับ สายนักล่าตัวใหม่ครับพรีเซนเตอร์ก็คือจูดกับเทรนต์อาร์โนว่าแล้วก็ไปลองใส่รองเท้ากันสักหน่อยนะครับ การใส่รองเท้าของตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะฮะใครที่เป็นสายเปิดบอลเนี่ยใส่ออกมาก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้ฮะลงทะเบียนก่อนนะครับ ต้องลงทะเบียนใส่ชื่ออีเมลเบอร์โทรนะครับเผื่อจะได้ ของรางวัลเป็นรองเท้านะครับ คือ challenge เนี่ยใครทำคะแนนได้สูงสุดอ่ะจะได้รองเท้าเป็นของรางวัลนะครับ มี 2 รุ่นนะ รุ่นมากกว่าอายุ 11 ปี แล้วก็รุ่นต่ำกว่าอายุ 11 ปีนะฮะ ก็มาลองยิงกันดูครับระยะนี้ นี่ฮะ100 คะแนน มุมบนนะครับคะแนนเยอะสุดครับ ผมก็เล็งมุมบนอย่างเดียวเลยนะฮะ ก็กิจกรรมนะครับมี 2 ที่นะที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับของ ADIDAS เอง แล้วก็ห้างอารินะฮะที่วันแบงคอกนะฮะ
สูงสุดก็อยู่ที่ 500 เราได้100เดียว สุดยอดเลย ได้ 100 คะแนนครับเข้าไปหนึ่งลูก มาเล่นกันครับ มา challenge กันที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 3 ครับ ADIDAS ครับ แล้วก็มีที่ร้านอาริชั้น 2ห้างวันแบงคอกด้วยนะครับ ลองไปดูครับ